ครอบครัวของชมพู่ อารยา มีอะไรให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับความรักและความขัดแย้งในครอบครัว มาพบกับซีนที่ทำให้ทุกคนยิ้มและคิดเยอะขึ้น ครอบครัวอบอุ่นที่ทุกคนรัก ครอบครัวของชมพู่ อารยา นางเอกซุปตาร์และภรรยาของน็อตวิสรุตไม่ได้เป็นแค่ครอบครัวของดาราซุปตาร์เท่านั้น แต่ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขอย่างแท้จริงด้วยลูกๆที่เป็นดาราซุปตาร์สายฟ้า พายุและน้องเกลที่กำลังเที่ยวกันที่ญี่ปุ่นแต่ละซีนที่แชร์ออกมาก็เต็มไปด้วยความรักและความสนุกสนาน แต่ที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่แค่แม่ชมพ่อน็อตและลูกๆที่เป็นดาราเท่านั้นแม้แต่ย่าอุไรวรรณคุณแม่ของน็อตและยายหนิง คุณแม่ของชมพู่ก็เป็นดาราที่มีแฟนคลับอย่างมากเฉพาะ ยายหนิงยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ด้านอาหารมีแฟนคลับที่ติดตามเกือบเท่าลูกสาวแล้ว ซีนที่ทำให้ทุกคนยิ้มและคิด ในรายการสามแซ่บที่มี ชมพู่ หนุ่มกรรชัย และแอฟทักษอร เป็นพิธีกรมีซีนที่ ย่าอุไรวรรณชมว่า ชมพู่ เป็นแม่ที่ดีและ perfect ทุกอย่างแต่ ยายหนิง กลับเบรกว่า ไม่จริงหรอก อวยเยอะ ซีนนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ทุกคนยิ้ม แต่ยังเปิดโอกาสให้เราคิดถึงความสัมพันธ์ภายในครอบครัวที่แท้จริง แล้วคุณคิดยังไง ความขัดแย้งในครอบครัวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่วิธีการรับมือกับมันคือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวแตกต่างกันคุณเห็นว่าการชมเชยหรือจับผิดในครอบครัวเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ